เรื่องใหญ่เลยนะครับตอนนี้กับการที่ไทยไปลงนามข้อตกลงเรื่องแร่หายากกับสหรัฐอเมริกา คือมันจุดประเด็นถกเถียงกันหนักมากเลยครับในสังคม ฝั่งหนึ่งก็มองว่าโอ้โหนี่คือโอกาสทองทางเศรษฐกิจเลยนะ แต่อีกฝั่งก็บอกว่าเฮ้ย ระวังให้ดี นี่อาจจะเป็นกับดักที่พาเราไปเจอปัญหาใหญ่ก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทั้งสองมุมเลยครับ เอาข้อมูลมาว่ากันให้ชัดๆไปเลย ว่าตกลงแล้ว MOU ฉบับนี้เนี่ยมันคือโอกาสหรือกับดักกันแน่ ก่อนจะไปกันต่อเรามาทำความรู้จักเจ้าแร่หายากหรือ rare earth กันก่อนดีกว่าครับ มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันคือกลุ่มธาตุโลหะ สิบเจ็ด ชนิด ที่ชื่อบอกว่าหายาก แต่จริงๆ แล้วมีอยู่ทั่วโลกเลยนะ เพียงแต่ว่าการจะสกัดมันออกมาให้บริสุทธิ์เนี่ย มันทั้งยาก ทั้งซับซ้อน แล้วก็แพงมาก แร่พวกนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเทคโนโลยีล้ำๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ตั้งแต่จอมือถือ มอเตอร์รถ อี วี กังหันลม ไปจนถึงอาวุธไฮเทคต่างๆ คือเรียกได้ว่าโลกยุคใหม่นี่ขาดมันไปไม่ได้เลยจริง ๆ พอเห็นว่ามันสำคัญขนาดนี้ การเซ็น MOU ครั้งนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะครับ แต่มันกลายเป็นคำถามใหญ่เลยว่า ประเทศไทยกำลังเอาอนาคตของตัวเองไปเดิมพันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลองหาคำตอบไปด้วยกันครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันที่มุมมองของฝั่งรัฐบาลกันก่อนเลย ที่มองว่าข้อตกลงนี้เนี่ยคือประตูบานใหญ่ที่จะเปิดไปสู่โอกาสใหม่ๆ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเลย เป้าหมายหลักๆ เลยนะครับที่รัฐบาลชี้แจงมาก็คือ เราอยากจะพัฒนาอุตสาหกรรมแร่หายากในไทยให้มันครบวงจรไปเลยตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเพื่ออะไรก็เพื่อดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตไงครับ อย่างพวกรถยนต์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ ที่สำคัญสุดๆเลยคือ เราจะได้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีและความรู้จากอเมริกา ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การสร้างงานสร้างรายได้ แล้วก็อาจจะเป็นใบเบิกทางไปสู่การคุยเรื่องลดภาษีการค้าในอนาคตได้อีกด้วย ทีนี้พอมีคนเริ่มกังวล รัฐบาลก็ออกมาย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าใจเย็นๆ MOU ฉบับนี้เนี่ยเป็นแค่บันทึกความเข้าใจเฉยๆนะ มันไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย แปลว่าอะไร ก็แปลว่าถ้าทำทำไปแล้วมันดูไม่ work หรือมีผลเสียมากกว่าผลดี ประเทศไทยยกเลิกได้ทันทีเลย ไม่ต้องห่วง แล้วก็ไอ้คำที่หลายคนติดใจกันครับ first opportunity to invest หรือการให้โอกาสลงทุนก่อนเนี่ย ทางกฤษฎีกาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่า มันเป็นแค่การให้เกียรติกันในฐานะคู่ตกลงเท่านั้นเอง ไม่ได้ให้สิทธิพิเศษอะไรเลย คือถ้าอเมริกาจะมาลงทุนจริงๆ เนี่ย ก็ต้องทำตามกฎหมายแร่ของไทยเป๊ะๆทุกอย่าง ต้องเข้ามาประมูลแข่งขันอย่างเป็นธรรม เหมือนกับนักลงทุนชาติอื่นๆ นั่นแหละครับ แต่แน่นอนครับ มีเหรียญก็ต้องมี สอง ด้าน ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย เสียงคัดค้านก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกัน ทั้งจากภาคประชาชน นักวิชาการ นักสิ่งแวดล้อม ที่เขามองว่าไอ้ภาพที่ดูสวยหรูเนี่ย เบื้องหลังมันอาจจะมีกับดักอันตรายซ่อนอยู่ก็ได้ เรามาไล่ดูข้อกังวลของฝ่ายผู้คัดค้านกันบ้างนะครับ ประเด็นแรกเลย เขากลัวว่า MOU นี้มันอาจจะไม่ใช่แค่ MOU ธรรมดา แต่อาจจะเป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ที่ทำให้อำนาจต่างชาติมาอยู่เหนือกฎหมายไทยได้ ข้อต่อมาคือกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับ กลัวว่าจะไปเหมือนเหมืองในอดีตที่ทิ้งปัญหาสิ่งแวดล้อมกับปัญหาในชุมชนไว้ให้เราแก้กันยาวๆ และที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับ คือความเสี่ยงเรื่องสารกัมมันตรังสี อย่างยูเรเนียมกับทอเรียม ที่มันเป็นของแถมที่อันตรายมากๆ จากการสกัดแร่หายาก ทั้งหมดนี้มันเลยเกิดเป็นคำถามโตๆเลยว่า นี่เรากำลังเอาอธิปไตยของชาติไปแลกกับผลประโยชน์ที่ยังมองไม่เห็นหรือเปล่า คำพูดของคุณเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์ประธานคปอเนี่ยถามได้คมมากเลยนะครับ เขาถามว่าถ้าบอกว่าจะไม่มีประโยชน์ สามารถยกเลิกได้แล้วเซ็นตั้งแต่แรกทำไม คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ฝ่ายผู้คัดค้านเขาไม่เชื่อหรอกครับ ว่ามันไม่มีอะไรผูกมัด เขามองว่ามันต้องมีวาระซ่อนเร้นทางยุทธศาสตร์ของอเมริกาอยู่เบื้องหลังแน่ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ มีนักวิชาการบางท่านเนี่ยถึงกับใช้คำแรงๆเลยว่า MOU ฉบับนี้เนี่ยไม่ต่างอะไรกับการแก้ผ้าหน้าสหรัฐเลยนะ เพราะมันเหมือนเราเอาข้อมูลทรัพยากรของชาติ ข้อมูลสำรวจทางธรณีวิทยาว่าเรามีแร่อะไรเท่าไหร่ ไปแบให้เขาดูหมดเลย โดยที่เรายังไม่มีหลักประกันอะไรที่ชัดเจนเลยว่าจะได้อะไรกลับมา ซึ่งมันเสียเปรียบในการต่อรองมากๆครับ ๆเอามาดูตัวเลขนี้กัน สี่พัน ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าที่เขาประเมินกันคร่าวๆนะครับว่าแร่หายากในกองหางแร่ดีบุกเก่าทางภาคใต้เราเนี่ยอาจจะมีมูลค่าเท่านี้ ฟังดูเหมือนเยอะนะครับ แต่พอเอาไปเทียบกับรายได้จากการท่องเที่ยวของภาคใต้แค่ปีเดียว ปรากฏว่ามันใกล้เคียงกันเลยคำถามก็เลยเกิดสิครับว่า เอ๊ะ ผลตอบแทนแค่นี้มันคุ้มจริงๆเหรอกับความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมและผลกระทบระยะยาวที่จะตามมา เอาละครับ ทีนี้เพื่อจะให้เข้าใจเรื่องนี้จริงๆ เนี่ย เราต้องถอยออกมา ซูมเอาท์ออกมาดูภาพที่มันใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือเกมการเมืองระหว่างประเทศ ที่ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังถูกดึงเข้าไปอยู่กลางวงเลยครับ คือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่าจีนคือเจ้าตลาดแร่หายากของโลกตัวจริงเสียงจริง คือคุมทั้งการผลิตทั้งการแปรรูปไว้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ในขณะที่อเมริกากับพวกเนี่ยมีอยู่ในมือน้อยมาก และนี่แหละครับ คือจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ที่อเมริกากำลังร้อนใจ แล้วก็พยายามหาทางแก้ไขอยู่ ดังนั้นเกมของอเมริกาเลยชัดเจนมากครับ คือต้องกระจายความเสี่ยงให้ได้ ต้องลดการพึ่งพาจีนให้ได้ ด้วยการหาพันธมิตรใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมาย ในขณะเดียวกัน ฝั่งจีนเขาก็ต้องพยายามรักษาสถานะเจ้าตลาดของตัวเองไว้ แล้วก็ใช้แร่หายากนี่แหละ เป็นไพ่ต่อรองทางการเมือง เห็นไหมครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังไปยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสงครามของสองยักษ์ใหญ่แบบพอดิบพอดีเลย เรื่องนี้มันเลยย้อนกลับมาที่นโยบายต่างประเทศของเราเลยครับว่า ตกลงแล้วการเซ็น MOU ครั้งนี้เนี่ยมันคือการถ่วงดุลอำนาจอย่างที่เราทำมาตลอดและทำได้ดี หรือว่าเรากำลังจะถูกผลักให้ต้องเลือกข้างในความขัดแย้งครั้งนี้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริง มันอาจจะกระทบความสัมพันธ์กับจีน ที่เราก็มีการค้าการลงทุนเรื่องแร่หายากกับเขาอยู่เหมือนกัน เมื่อเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาวางกองรวมกัน ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับว่าประเทศไทยกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลยทีเดียว สไลด์นี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ฝั่งรัฐบาลก็จะมองว่า เฮ้ย นี่มันเป็นแค่ความร่วมมือที่ไม่ได้ผูกมัดอะไรนะ เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ มีกฎหมายสิ่งแวดล้อมคุมอยู่แล้ว และยังช่วยให้สัมพันธ์กับมหาอำนาจดีขึ้นด้วย แต่ในทางกลับกันเลย ผู้คัดค้านมองว่านี่มันคือกับดักทางสัญญาชัดๆ ผลตอบแทนก็ดูไม่ค่อยคุ้มกับความเสี่ยง โดยเฉพาะความเสี่ยงที่จะกลายเป็นที่ทิ้งกากกัมมันตรังสี และสุดท้ายอาจจะเสียสิทธิ์ในการควบคุมทรัพยากรของตัวเองไปเลย สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันคือบททดสอบครั้งใหญ่เลยว่า ประเทศไทยจะสามารถหาจุดสมดุลที่พอดี ระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ การปกป้องสิ่งแวดล้อม และการรักษาอธิปไตยของชาติ บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยโอกาส และความเสี่ยงของแร่หายากนี้ได้ยังไง ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศเราในอีกหลายปีข้างหน้าเลย